จะมาเป็น camera man ผมได้รหัสรองนะครับเพราะรหัสหลักโดนแฮ็กไปแล้ว โอเคนะครับ เอาผมออก โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีผิวเป็นสีดำแล้วก็ใส่โค้ดตามผมแรกเป็นเสื้อนะครับ สอง เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง สองสาม หกหกหกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับก็เป็นสูทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกางเกงสูทนะครับ
เฮ้ย
จะมีเสียงนิดหน่อยครับสองเจ็ดเป็นเสียงรบกวนนะครับนิดหน่อยครับสามเก้า สามเก้าแล้วก็หนึ่งสองสอง หกห้าเก้าก็จะเป็นกางเกงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น กล้องวงจรปิดนะครับหนึ่งสามห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด สี่สองนี่ครับก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า อาร์ เอ็กซ์ ขีดห้าแล้วก็เขียนตรงกล้องว่า ซี ซี ที วี Camera นี่ก็ว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้า ซี ซี ที วี Camera ก็มีเครื่องหายอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ สวัสดีบ๊ายบายครับ ถ้าใครกด ติดตามอยู่แล้วครับ ก็ เพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ
อ๋อฮะ
บ๊ายบายนะครับ
นี่ชื่อเล่นทำไม